จังหวัดปราจีนบุรีเป็นหนึ่งในเมืองสมุนไพรนำร่องตามแผนแม่บทว่าด้วยการพัฒนาสมุนไพรฉบับที่หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้มีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องด้วยความร่วมมือร่วมใจของเสาหลักในพื้นที่อย่างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรผู้ประกอบการภาคเอกชนและเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนในท้องถิ่นจนเกิดกระแสกินใช้สมุนไพรอย่างแพร่หลายและสมุนไพรฟ้าทลายโจรกลายเป็นสมุนไพรประจำจังหวัดหลังช่วยบรรเทาวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ในยุคที่ยังไม่มีวัคซีนป้องกันเมืองสมุนไพรถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาสมุนไพรของพื้นที่เนื่องจากในแต่ละท้องถิ่นมีภูมิปัญญาองค์ความรู้ตลอดจนถึงการใช้สมุนไพรที่แตกต่างกันซึ่งมีผลทำให้การนำมาใช้ประโยชน์ทางสุขภาพและเศรษฐกิจของชุมชนที่แตกต่างกันไปด้วย
สำหรับการจัดงานมหกรรมการแพทย์แผนไทยและภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยในวันนี้ ถือเป็นการจัดงานครั้งแรกที่เป็นภาพจังหวัดของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือแล้วก็กระแสตอบรับอย่างดี จากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนและผู้เข้าร่วมเยี่ยมชมงาน แล้วก็มีเสียงเรียกร้องว่าอยากให้เราจัดทุกปีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปราจีนบุรีเรามีความเข้มแข็งและก็ต้นทุนในเรื่องของการแพทย์แผนไทยของเรามายาวนานนะคะ จริงๆถ้าไปย้อนดูประวัติเนี่ยเราทำงานแพทย์แผนไทยมาน่าจะเกือบ สี่สิบ ปี เราได้รับเลือกให้เป็นจังหวัดที่เป็นเมืองสมุนไพรต้นแบบระดับประเทศเนี่ยและได้ขับเคลื่อนมาต่อเนื่องยาวนาน เจ็ด ปีนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเรามีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะคะ หมอมองเห็นว่าการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไทยเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานทางด้านสุขภาพของประชาชนไทยเนี่ยเป็นอย่างดี สำหรับในวันนี้เนี่ยเราถือเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มีการเผยแพร่ในเรื่องของการแพทย์แผนไทยให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อนำไปดูแลสุขภาพของตนเอง และก็ครอบครัว และก็ขยายวงกว้างออกไป เพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะเมืองไทยเราจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนเนี่ยมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เพราะนั้นเนี่ยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในการดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยในอนาคตนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีเรื่องของการเขาเรียกว่า seeding เนาะ ก็คือบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ในเด็กนักเรียนแล้วก็นักศึกษาที่จะเข้ามาร่วมงานแล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยในวันนี้นะคะ สำหรับนโยบายการดำเนินงานการแพทย์แผนไทยของหมอในปีนี้เนี่ยหมอก็มีอยู่สี่เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคด้วยการแพทย์แผนไทยนะคะ เรื่องที่สองก็คือสร้างการพึ่งพาตนเองด้วยการใช้ยาสมุนไพรไทยหรือว่าการแพทย์แผนไทยในการรักษาในเรื่องของการเจ็บป่วยเบื้องต้น เพื่อการที่เราจะมีความยั่งยืนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ข้อที่สามก็คือเชื่อมโยงระบบบริการสุขภาพทุกระดับให้มีบูรณาการการงานการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร แล้วก็ มีเรื่องของการใช้สมุนไพรทดแทนเพื่อลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศ ข้อที่สี่เนี่ยก็คือสร้างกระแสแล้วก็เพิ่มสร้างความเข้มแข็งและก็ยั่งยืนให้กับการแพทย์แผนไทยของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เมื่อกล่าวถึงปราจีนบุรี เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสมุนไพรอภัยภูเบศรและเป็นเสาหลักสำคัญในการพัฒนายาจากสมุนไพรเพื่อใช้ในผู้ป่วย ด้วยความคาดหวังที่จะลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศ
ในฐานะของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ เราได้รับให้เป็น Excellence Center ในด้านของการแพทย์แผนไทย ก็เรามีบริการแพทย์แผนไทยที่ครบวงจร แล้วก็มีการใช้การรักษาด้วยสมุนไพร และก็การแพทย์แผนไทย โดยการบูรณาการร่วมกันนะคะ กับการดูแลรักษาในกลุ่มอาการโรคต่างๆ ที่เรามีการรักษาอยู่แล้วในโรงพยาบาล ตัวอย่างเช่นในเรื่องของการดูแลคุณแม่หลังคลอดในกลุ่มของสูติกรรมนะคะ การดูแลในเรื่องของกระดูกและข้อ การดูแลในเรื่องของการรักษาในกลุ่มผู้ป่วยทางด้านจักษุ โดยการใช้การแพทย์แผนไทยและแพทย์ผสมผสานนะคะ แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มงานอีกหลายกลุ่มงานที่เราใช้การแพทย์แผนไทยเข้าไปบูรณาการ ทั้งนี้เราก็พบว่าการดูแลด้วยการใช้ทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน และก็การใช้แพทย์แผนไทยนี้ ส่งผลให้ผลของการรักษากับผู้ป่วยมีคุณภาพดีขึ้น เรามีผู้ป่วยที่มารับบริการในโรงพยาบาล ทั้งในจังหวัดปราจีนบุรีเอง และรับส่งต่อมาจากจังหวัดใกล้เคียง ในแต่ละครั้งหรือแต่ละวันเนี่ยในปริมาณที่มาก ซึ่งเราก็สามารถที่จะให้การดูแลทั้งการแพทย์แผนปัจจุบัน และผสมผสานไปร่วมกันกับการใช้การแพทย์แผนไทยค่ะ
ยังมีผู้ประกอบการรายย่อยอีกหลายรายที่นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ต่อยอดธุรกิจด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นยาผลิตภัณฑ์สมุนไพร การส่งเสริมสุขภาพทางการแพทย์แผนไทย รวมถึงที่นี่ยังมีหมอพื้นบ้านหลายท่านที่มีความเชี่ยวชาญในการรักษาโรคที่ซับซ้อน เป็นทางเลือกให้กับผู้ป่วยในท้องถิ่นและต่างพื้นที่
ในฐานะวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งพันธกิจหลักๆก็จะมีอยู่สี่เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการผลิตและก็พัฒนานะครับโดยเฉพาะตอนนี้ที่เรามีหลักสูตรการผลิตอยู่ก็คือหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิตนะครับในส่วนของพันธกิจที่สองคือเรื่องของวิจัยนะครับจะมีการ ศึกษาวิจัยในส่วนขององค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยเองในส่วนของภูมิปัญญารวมทั้งเรื่องของการแพทย์พื้นบ้านและก็ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็พันธกิจที่สามก็คือเรื่องของบริการวิชาการนะครับการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาและการแพทย์แผนไทยรวมทั้งเรื่องการฝึกอบรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับคอร์สสั้นๆต่างๆอะไรเนี่ยครับแล้วก็พันธกิจที่สี่ก็คือเรื่องของทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนะครับซึ่งวันนี้เองก็เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาไทยนะครับนอกจากนั้นก็คือในฐานะของวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรนะครับก็ยินดีน้อมรับและก็ให้การสนับสนุนนะครับในการที่จะผลักดันนโยบายต่างๆโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับการแพทย์แผนไทยนะครับของจังหวัดเองหรือของทั้งภาคส่วนต่างๆนะครับก็ยินดีให้ความร่วมมือครับผม
และด้วยทำเลที่ตั้งของจังหวัดอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทำให้ปราจีนบุรีเป็นจังหวัดอันดับต้นๆที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ การได้รับมอบหมายให้เป็นเมืองสมุนไพรนำร่อง สี่ จังหวัดแรก จึงเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้ทุกภาคส่วนผนึกกำลัง ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาเมืองสมุนไพรปราจีนบุรี ฉบับที่ หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกลยุทธ์ที่สำคัญ ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำแต่อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาการดำเนินงานยังไม่สามารถขับเคลื่อนตามแผนที่วางไว้ทั้งหมด เพราะขาดการสนับสนุนทั้งด้านงบประมาณและเทคนิค โดยเฉพาะการวิจัย นวัตกรรม และการตลาด
จากการที่เราเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการนำภูมิปัญญาพื้นบ้านมาต่อยอดมาพัฒนาจนสามารถทำให้เกิดการใช้ได้จริง ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งองค์ประกอบของเมืองก็มีทั้งบริการการแพทย์แผนไทยในทุกระดับ สมุนไพรก็มีการวิจัยและพัฒนาตลอด supply chain ตั้งแต่วัตถุดิบที่มีมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ระดับสากล การวิจัยและพัฒนา แล้วก็มีเรื่องของการใช้ของภาคประชาชน จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยมีฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรอัตลักษณ์ของจังหวัด มีหลายพื้นที่เลย มีฟ้าทะลายโจรงอกอยู่ในธรรมชาติ แล้วก็อภัยภูเบศรก็นำมาพัฒนาให้อยู่ในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งในรูปแบบของแคปซูล ยากันยุง เช่นฟ้าทะลายยุง อภัยเมาส์สเปรย์ สบู่ ที่ดูแลผิวบอบบาง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของฟ้าทะลายโจร มีการวิจัยเกี่ยวกับอภัยบีกลีบบัวแดง ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น จนได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะ ช่วยการนอนหลับช่วยเสริมความจำ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของเรา เราจึงต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะ ในส่วนของมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเราเหมือนเป็นแกนกลางในเรื่องของการสร้างเมือง ให้เป็น Silicon valley ด้านสมุนไพรของประเทศไทยนะคะ การจะไปถึงจุดนั้นได้เราต้องการเครือข่ายการวิจัยทั้งในระดับในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐในเรื่องของเครื่องมือ ที่มีคุณภาพสูงในการวิจัยศักยภาพของสมุนไพรครอบคลุมทั้งการป้องกันโรค การลดความเสี่ยง การส่งเสริมสุขภาพ หรือการฟื้นฟูรวมไปถึงการทดแทนยาแผนปัจจุบันเป็นความมั่นคงในเรื่องของยาในสถานการณ์ภัยพิบัติไม่ว่าโรคอุบัติใหม่ โรคเรื้อรังนะคะ โรคที่เป็นปัญหาสุขภาพของประชาชน